D-Max ปี สองพันสิบแปด ตอนเดียวคันนี้รถปรับสภาพไปเรียบร้อยน่าใช้งานมากครับน่าใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมตู่กิตดาโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนะครับคือ D-Max ปี สองพันสิบแปด ครับเป็น D-Max ตอนเดียวรุ่น B ปี สองพันสิบแปด เป็นรถที่พร้อมใช้งานถ้าคุณมองหารถที่พร้อมใช้งานที่ตอบโจทย์ที่ราคาเยานะครับรถของคนใช้แรงรถของคนใช้แรงงานคันนี้ตอบโจทย์ครับ D-Max คันนี้เราปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วครับโตโยต้าชัวร์ปรับสภาพมาแล้วจะเห็นได้ว่าสีตัวนี้ผ่องๆคือสีทำใหม่มาแล้วครับแล้วก็พอมาดูในเรื่องของยางนะครับยางเราก็ปรับสภาพมาครับยางตัวนี้ปี สองสิบ นะครับยางใหม่ๆนะครับหรือถ้ารถคันไหนก็คือยางอาจจะเก่านิดนึงเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนยางให้ครับมาดูทางด้านหลังกันนะครับด้านหลังตรงนี้คือตัวแม็กไลเนอร์ตรงนี้เราก็ใส่มาให้พร้อมใช้งานแล้วครับรถคันนี้พร้อมใช้งานพร้อมใช้งานมากๆครับราคาย่อมเยามากๆเดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับด้านท้ายก็คือปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานตรงนี้ครับ ไปดูด้านในกันดีกว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับพร้อมใช้งานตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ รุ่น B นะครับรุ่น B จะเป็นตัวกระจกมือหมุนให้อยู่นะครับเป็นกระจกมือหมุนตรงนี้ดูแลใช้งานง่ายครับผมเบาะตรงนี้นะครับถ้าจะเห็นคือเบาะแยกเป็นสองส่วนแล้วครับซ้ายขวาฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งครับผมสะดวกนะครับสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปรับเอนเบาะก็ได้นะครับพวงมาลัยมีให้มีเครื่องเสียงมีแอร์ให้ครับผมตัวนี้ก็คือเป็นรถที่พร้อมพร้อมใช้งานจริงๆครับในราคาที่ย่อมเยาครับรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ก็คือ เราก็ปรับสภาพมาเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ยังใหม่สภาพเครื่องไม่เยิ้มนะครับอยากจะดูว่ารถคันนี้คือรับประกันว่าไม่ใช่รถชนหนักมาไม่ใช่รถจมน้ำท่วมมานะครับเพราะฉะนั้นรอยตำหนิต่างๆยังอยู่ครบนะครับอย่างเรามาดูรอยตำหนิตรงฝากระโปรงตรงด้านหน้านะครับ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจยังอยู่ดูรอยตำหนิรอยรอยรูรอยม้าต่างๆรอยหัวน็อตก็ยังสวยก็ยังใสอยู่นะครับคือรถคันนี้บอกเดิมๆว่าสภาพเดิมๆมากๆครับแม้กระทั่งในส่วนของ ฝากระโปรงเองนะครับตัวฝากระโปรงเองตัวรอยต่างๆนะครับไม่เยิ้มนะครับตัวนี้ไม่เยิ้มแล้วก็ในส่วนของสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบครับ ครับรถคันนี้คือรับประกันไม่ไม่ผ่านการชนหนักมาครับรถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานมากๆครับ รถคันนี้ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ค่างวดเริ่มต้นเพียง สี่พันสามร้อยสิบแปด บาทเองนะครับหรือถ้าลูกค้าเครดิตดีจริงๆครับเรามีเงินทำทุนแถมให้มูลค่า หนึ่งแสน บาทครับผมตรงนี้โปรโมชั่นโปรโมชั่นดีมากๆครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับที่ผมตู่กฤษดาโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก แปดสอง สี่สี่หกห้า ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของ โตโยต้าชัวร์ อุบลราชธานีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ